แกงปีก็เสร็จเป็นตีเรียบร้อยแล้วเจ้า ยกดาขันโตขึ้นมา วันนี้มีปลาหมึกแอมตัวนะเจ้า เอาแอมกับแกงปีของเฮาเนาะ เป็นจะได้หน้าตา โอ้ น่ากินก็เจ้า เดี๋ยวมากินกับน้องตังเลยเด้อ
โเรียบร้อยแล้วแกงปลีใส่แคบหมูวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาซดน้ำร้อนๆ บ่ขนาด ปั้นเขาแน่นๆกำใหญ่ๆ จำเบ๊ะเข้าไป อืมร้ำขนาด อันนี้ ปลาหมึก จี เอ็ม เขียวน้อย เหมาะขนาดปากนอกได้พี่จาน จิ้มจิ้มจิ้มเป็นได้ของ เหมาะขนาดน้ำตัง สดน้ำเหมือนกันละ นั่นน้ำเหี่ยวกำละ อืมเหมาะขนาด ตึงบอกคุขนาดประมาณพี่น้อง บัดนี้เริ่มไปทำกันเน้อแกปีใส่แคบหมู น้องตังจึงหวานล้ำ ปาการคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้น้องตังขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายกันบ๊ายบาย